กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ มาแปลบาลีสมันตปาสาธิกากันเหมือนเดิมนะครับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เริ่มตั้งแต่สเจอปะทิสติตังปุคลังเป็นต้นไปนะครับ หากเธอระบุ หากเธอระบุ ตรงไหนครับระบุ หากเธอระบุอ่าระบุนี่เหรออปะทิสติเนี่ยเหรอ ไม่ไม่ปรากฏเนี่ยนะอปะทิสติ เห็นปราดเนี่ยนะแปลว่าเธอไม่หากเธอระบุนะระบุเหมือนเจาะจงนะคล้ายๆเจาะจงสเจอปะทิสติหากเธอระบุสง พึง ไต่สวน ไต่สวนตัวไหนดี พึงไต่สวนบุคคลนั้น แล้วจึงปวารณาอนะวิชิตวาเนี่ยนะแปลว่าไต่สวนนะ ตั้งบุคลังซึ่งบุคคลนั้นปวาเรตพัง แล้วจึงปวารณาโนเจอปทิสติหากเธอไม่ระบุ อุปอุปปริคิตวา สงพึง ปวาเรตพัง สงพึงกล่าวว่า เราจักพิจารณาเราพิจารณาแล้วจักรู้ นะพิจารณาแล้วจักรู้ตรงนี้นะอปทิสตินะระบุนะครับระบุ เดี๋ยวดูประโยคข้างบนก่อนนะเมื่อวานนี้แปลเป็นไง ท่านจะระบุตัวตนนั้นในบัดนี้ระบุ เห็นปราดนะอปะไม่ใครก็เจาะจงนะครับอปะทิสตินะ ที่สถาในความแลดูปราดหรือเปล่าอืมแลดูปราด แลดูปราดนี่แหละน่าจะใช่แล้วก็เลยแปลว่าระบุนะครับ อยังปุคโลอ๋อนี่มันวินิจฉัยครับพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ภิกษุเอโกภิกขุภิกษุรูปหนึ่ง ปูเชสีบูชาเจติยังซึ่งเจดี มาราคันมาราคันทวิเรปเนหิ ด้วย ระเบียบของหอมและเครื่องลูบไล้ทั้งหลายก็ดี อริถัง ฉันปิวินะฉันยาดองอริ t ะก็ดี สรีระคันโทกลิ่นตัวของเธอ เป็นเช่นอ่าเป็นเช่น ของคล้ายกับสิ่งนั้นก็เห็นปานนั้นนะนะ ก็เป็นเห็นปานนั้นตถะนุรูโป ภิกษุนั้น เอากลิ่นนั้น ภิกษุนั้นหมายเอากลิ่นนั้นนะ ภิกษุนั้นตังคันทังสันทายะหมายเอากลิ่นนั้น เมื่อจะประกาศวัตถุว่า กลิ่นของภิกษุนี้ จึงกล่าวอย่างนั้น ข้อว่า ปวาปุครังละปวาเรยะความว่า สงฆ์ จงเว้นบุคคลนั้นปวารณาเถิดปวาเรตุ ข้อว่าความว่าเธอจงเว้นบุคคลใดทปาเปสิ จงกล่าวโทษ ของบุคคลนั้นในกาลบัดนี้ หากว่าภิกษุนั้นกล่าวว่า ถ้า หากว่าบุรุษนั้นกล่าวว่าบุคคลนี้ โทษของบุคคลนั้นเป็นอย่างนี้นี่นะครับ หรือไม่ก็นี้เป็นโทษของบุคคลนั้นก็ได้นะครับไปกลับไปกลับมา สงฆ์พึงชำระบุคคลนั้นให้เรียบร้อยแล้ว จึงปวารณา ถ้า แต่ถ้าเธอกล่าวว่า ผมย่อมไม่รู้ สงฆ์พึง ปวารณา สงฆ์พึงกล่าวว่า เราจักพิจารณาแล้วก็จักรู้เราพิจารณาแล้วก็จักรู้ ดังนี้ควรแล้วปวารณาเถิด ข้อว่าความว่าภิกษุนั้น ทิสวา ได้เห็น ฐานังนะที่ ที่พวกโจร จับปลา ปิ้งกัน ที่พวกโจรจับปลาปิ้งกัน แล้วบริโภคใช่ไหมจับปลาปิ้งกันแล้วก็บริโภคกับปริพุนตะเนี่ย เห็นพวกโจรนั้นจับปลา จับปลามาปิ้งกินกันอย่างเงี้ย และสถานที่ อาบน้ำด้วยของหอมเป็นต้นตามนัยยะมีในก่อน เมื่อสำคัญว่า นี่เป็นกรรมของบรรพชิต จึงกล่าวอย่างนั้น ข้อว่าความว่าท่าน จะบอกตัวบุคคลว่าเทหินะจงนี่ ท่านจงบอกตัวบุคคลที่ท่านรังเกียจปริสังกิตะ ด้วยวัตถุนั้นในกาลบัดนี้น่าจะแปลว่าจงบอกนะว่าเทหิ ก็แลจำเดิมแต่การที่ ได้เห็น แล้วแต่แต่แต่การที่ได้เห็นแล้วเพราะเห็น วัตถุและบุคคลทั้งสองนี้ สงฆ์จึงต้อง วินิจฉัย แล้วปวารณา นับตั้งแต่การนั้นมาแล้วก็สงฆ์ก็ต้องวินิจฉัยปวารณา สองบทว่าความว่า ควรโจทย์ ด้วยคำโจทย์ที่สมควร การละนี่แปลว่าสมควรนะ ถามว่าเพราะเหตุใดนะ ตอบว่าเพราะวัตถุ ยังมิได้วินิจฉัยก่อนแต่ปวารณา และเพราะบุคคล ซึ่งได้เห็นแล้ว โจทย์ หลังปวารณาตัวนี้ใส่หลังปวารณามาด้วย เพราะบุคคล ที่ได้เห็นแล้วถูกโจทย์หลังปวารณา ปัจฉานนะนะ ข้อว่าความว่า จริงอยู่ภิกษุทั้งหลาย เห็นวัตถุและบุคคลทั้งสองนี้แล้ว จึงวินิจฉัย ก่อนจึงวินิจฉัยก่อนแต่ปวารณาแล้วก่อนแต่ปวารณาแล้ว จึงปวารณาปวาเรนติเพราะเหตุนั้น จึงเป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้รื้อปวารณานั้นอีกผู้รื้อนะอุกโกเตนตะผู้รื้อรื้อรื้อปวารณา มีรื้อหลายอย่างนะรื้อกฐิน แล้วก็รื้อปวารณานี่แหละเราก็ต้องดูนะว่ามันควรจะรื้อกฐินหรือควรจะรื้อภาวนานะอุกโกเตนตสะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ วินิจฉัยว่า ดังนี้ อุโบสถทเวนะอุโปสโถอุโปสถาขึ้นมา ดูชนาเขาว่าไงอุโปสถานะ อุโบสถสองคือ ที่สี่กับที่ห้านี่นะคือข้างหน้านะ อุโบสถสองคือจตุถะที่สี่ปัญจมะที่ห้า เป็น จาตุทสี จาตุทสี อันหนึ่งตติโยอุโปสถา อุโบสถที่สาม อุโบสโถมั้ง อุโบสโถอุโบสถที่สาม แม้ตามปกติจาตุทสิโกย่อมเป็นจาตุทสีเหมือนกัน ฉะนี้แล เพราะฉะนั้น เหตุ เพราะเหตุนั้นเหตุสอง เหตุเพราะเหตุนั้นสองอุโบสถตโยนะเพราะเหตุนั้นสองอุโบสถคือตติยะจตุถา ที่สาม กับที่สี่ตติยะจตุถะปัญจมาหรือ อืมหรืออวทานมาด้วยมั้งเนี่ย เพราะเหตุนั้นอุโบสถสองคือที่สามกับที่สี่ หรือแยกกันนะ อุโปตโยโปสถา อุโบสถสามคือตติยะจตุถะปัญจมาที่สามที่สี่และที่ห้า ควรทำเป็นจาตุทสี อะถะหากว่า จะตุเถกะเตเมื่อทำอุโบสถที่สี่ เตสุนันติ เมื่อทำอุโบสถที่สี่พึงซึ่งเป็นปัณณรสี ปันปัณณรสีนี่น่าจะเติมเข้ามานะ ภิกษุผู้ก่อความบาดหมาง ยกเข้ามานะครับ ฟังด้วยไส ฟังฟังแล้วไสนะย่อมฟังไส มีจะด้วยเหรอ ไอ้สเจ พึงทำ อุโบสถที่ห้าให้เป็นจาตุทสีตรงนี้นะ แต่อยากเหมือนกันนะต้องดูความดีๆครับอาศัยโยชนาดูโยชนาไป สองอุโบสถทเวนะ จาตุทสีกาโหนติจัดเป็นจาตุทสีด้วยประการราชนี เมื่อกระทำอย่างนั้นภิกษุเจ้าทิน จากปวารณา ปวาเลตสันตินะจากปวารณา เพื่อ จากปวารณาสำหรับปัณรสีปวารณาจากปวารณาปัณณรสีปวารณาอันนี้ก็แปลไปให้เป็นกริยาวิเศษไปจากปวารณา ปานรสีปวารณา เตระสะในวันสิบสามค่ำ จาตุทเสวาหรือสิบสี่ค่ำพันดะนะการกานังของภิกษุผู้ก่อความบาดหมางกัน ก็แลเมื่อเอวังปวารเรนเตหิเมื่อปวารณาอย่างนั้น พึง พัก สามเณรไว้นะก็แปลว่าวางอ่านี่ต้องแปลว่าพักนะพึงพักสามเณรทั้งหลายไว้ภายนอกสีมา ฟังว่าภิกษุเหล่านั้นกำลังมา จึงรีบประชุมกัน จึงประชุมกันเร็วๆแล้วปวารณา รีบประชุมกัน เพื่อแสดงความข้อนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เต เจมภิกขเวเปตถากโรนตุ น่าจะอ่านบาลีแค่นี้ก็พอนะเพราะเขาแค่ทำตัวดำๆไว้อะ ถ้าแปลก็น่าจะเรื่องยาวเลยแหละ แปลก็คือต้องชักประโยคข้างบนมาทั้งหมดแล้วมั้งนี่ ดูเขาแปลไว้นะ บทว่าอสังวิหิตาความว่า ผู้มิได้จัดแจงอสังวิทหิตาคือมิได้ทำการตระเตรียม อกตะสังวิทนะ สังวิทหนา เพื่อต้องการจะให้ทราบการมา อธิบายว่า เป็นผู้อัน ภิกษุเจ้าถิ่นหารู้ไม่ อุตวาประมาณนะ สองบทว่าความว่า พวกภิกษุเจ้าถิ่น พึงทำให้ตายใจเสีย สัมโมหะนะพึงทำให้หลงพร้อม พึงทำให้หลงพร้อมก็คือทำให้ตายใจโดยในเป็นต้นว่า พวกท่าน เป็นผู้เหน็ดเหนื่อยมา อัฏฐะย่อมเป็นนะ กิลันตาอัฏฐะพวกท่านเหน็ดเหนื่อยมา จงพักเสียสักครู่เถิดวิสมถะ จงพักเสียสักครู่เถิด บทว่าความว่าหากว่าไม่พึงได้เพื่อออกไปข้างนอกสีมาไซ เป็นผู้ถูกสามเณรและภิกษุหนุ่มทั้งหลาย ของ เหล่าภิกษุผู้ทำความบาดหมางกัน ติดตาม ติดตามไปมิได้ขาดสายนิรันตรังนะ ระหว่างไม่มีระหว่าง สองบทว่าความว่าภิกษุทั้งหลาย ยังสันทายะหมายเอาชุนหปักที่อ๋อแสดงว่า เขาจะต้องแปลข้างหลังนี่เลยมั้ง หมายเอาชุนหปักที่จะมาถึงใดอ๋อ หมายเอาชุนหปักที่จะมาถึงใด จึง ตั้งยติว่าเราทั้งหลาย พึงปวารณาในชุนหปักที่จะมาถึง ดังนี้ ชุนหปักนั้นนะเขาแปลป่ะเนี่ย อ๋อนี่ไงในชุนหปักที่จะมาถึงนั้น ข้อว่าความว่าภิกษุเจ้าถิ่นเหล่านั้น อวสังปวาเรตพังต้องปวารณาแน่แท้ จะล่วงเลยไปจะล่วงเลยวันเพ็ญ ที่ครบสี่เดือนนั้นไป แล้วปวารณาย่อมไม่ได้เลยนะครับ ก็คือย่อมไม่ได้ที่จะภาวนาอย่างนี้อย่างนี้ เป็นกรรมวจกซะด้วยนะแต่สามารถแปลเป็นกัดได้ หลายบทว่า ความว่าเมื่อสงฆ์อันภิกษุเหล่านั้นปวารณาอยู่ ใน จา ในวันเพ็ญ ในวันจาตุทสีเนี่ยนะในวันเพ็ญครบสี่เดือน อย่างนั้น สองบทว่าความว่า สมถะอย่างอ่อนหรือวิปัสสนาอย่างอ่อน อรุณะนะตรุณะแปลว่าอ่อน ข้อว่าความว่าเราทั้งหลาย เมื่อไม่สามารถจะให้ภาวนานุโยค พร้อมมูลได้ เพราะ ความแตกแยกกัน แห่งที่พัก กลางคืนและที่พักกลางวันเป็นต้น ซึ่งไม่ประจำที่ อันนี้พัทธะนะ จักเป็นผู้เหินห่างพาหิลาเป็นผู้ภายนอกอ่ะ ผู้มีในภายนอกแปลว่าเหินห่าง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงห้ามการมอบฉันทะ ด้วยคำนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย ต้องประชุมกัน ในที่เดียวกันนั่นเทียว ต้องประชุมกันในที่เดียวกันทั้งหมดทีเดียว <coughs> เอกัจชังนะในที่เดียวกัน โอเคก็ถึงหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ